ครับคลิปนี้ครับเป็นครอบครัวสิงโตฮะมาเจอกับควายป่าตายครับ และควายตัวนี้นี่ ตายด้วยงูแมมบ้านะครับมีพิษแรงที่สุดในแอฟริกาครับแมมบ้าดำครับกัดตายครับสิงโตพวกนี้ก็เห็นแล้วไม่อยากเสี่ยงฮะก็ไม่กินครับทิ้งควายไป แล้วมาดูฝูงไฮยีน่าครับตะกะต่างกับสิงโตมากครับ เราก็ไม่สนอะไรครับก็มุดเข้าไปกินเครื่องในก่อนเลยฮะ เขาก็มุดเข้าไปครับก็กินใหญ่ครับ ฝูงไฮยีน่าครับเอ๊ะทำไมไม่มีใครเข้ามาแย่งก็สงสัยนิดหน่อยฮะ แปลกจริงๆไม่มีใครมาแย่งดีเลยครับลาบปากไฮยีน่าฮะ ไฮยีน่าก็เริ่มกินจากข้างในเครื่องในเนี่ยมันน่าจะแบบนุ่มกว่ากินง่ายครับ ก็มุดเข้าไปในหนัง ก็พยายามจะมองเอ๊ะทำไมไม่มีใครเข้ามาแย่งครับ ไฮยีน่าก็เริ่มกินอย่างอร่อยอร่อยนะ กินไปพุงกลางครับแต่ละตัวฮะ ดูสิครับไม่เอะใจเลยครับเอ๊ะมันตายยังไงไม่มีใครมาแย่งด้วย ไม่สนครับไฮยีน่าเริ่มกินไปเรื่อยครับมุด โดนงูกัดตายฮะควายตัวนี้เป็นงูแมมบ้าดำนะครับมีพิษแรง มากๆนะฮะของทางแอฟริกาอันดับหนึ่งนะคนตายของแอฟริกานี่ตายเพราะงูตัวนี้เยอะครับ เริ่ม กินไปครับ แล้วตอนนี้อาการเริ่มออกนะฮะเริ่มอ้วกครับโอ้ยพิษออกครับ เป็นยังไงฮะนี่เพราะแบบ เพราะตะกะแท้ๆครับกินไปฮะดูนะฮะนี่พิษที่เหลือในเนื้อของควายนะ ยังขนาดนี้นะถ้าเกิดโดนสดๆนี่ตายฮะน่าสงสาร